โคนิจิวะกลับพบกับผม RiKuGZ กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็เราก็อยู่กันเกม Terraria Master Mode กันอีกแล้วนะครับก็ ในวันนี้เราจะมาฟาร์มกันนะครับผมมาฟาร์มกิจกรรม Pirate กันนะครับหรือว่าโจรสลัดเนาะ โดยการฟาร์มนี้เราจะฟาร์มดูกันว่าในหนึ่งในหนึ่งครั้งที่ Pirate มาเนี่ยเราจะได้ตังค์ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผมนะ ก็สำหรับคนที่แบบว่า <coughs> ต้องการหาตังค์เนาะแล้วก็คนที่ถามผมว่าไอ้เรือขี่เนี่ยมันหาจากไหนเนาะไอ้เรือเนี่ยเนี่ยไอ้ summon เรืออันนี้นะครับผมว่าหาจากไหนเนาะวันนี้เราก็จะมาฟาร์มกันนะครับผมนะโอเคซึ่งผมมีทั้งหมดสามอันแต่จะขอเรียกแค่อันเดียวเนาะเผื่อจะได้รู้ว่า มันจะได้ตังค์เท่าไหร่นั่นเองนี่ครับผมนะโอเคซึ่งวิธีการฟาร์มก็ไม่ยากนะครับสำหรับการฟาร์มแล้วก็ ให้เราวางลาวานะด้วยความลึกประมาณนี้เนาะความลึกที่ทำให้มอนไม่สามารถกระโดดขึ้นได้นะก็คืออ่ะเราเอาตัวเราเป็นตัวหลักเลยว่า เราจะกระโดดขึ้นถึงไหมอะไรแบบนี้เนาะสำหรับ pirate เนาะเพราะ pirate มันจะกระโดดขึ้นไม่ได้นะครับผมนะ <coughs> เพราะว่าพวกที่มาสู้กับเรามันตัวมันเล็กไงเออ แล้วก็ทำความสูงนี่จำไม่ได้เหมือนกันว่าทำความสูงเท่าไหร่เนาะแต่ว่าคือต้องสูงระดับหนึ่งเพราะว่าเรือมันจะมาอยู่ตรงนี้พอดีนะครับมันจะมีเรือ pirate จะมาอยู่ตรงนี้พอดีเลยสำหรับคนที่จะฟาร์มเอ่อเรือเนาะ โอเคเพื่อไม่เสียเวลาเราเรียกกันเลยแล้วกันนะครับผม <coughs> จะมาดูกันว่าเออเราจะได้ตังค์เท่าไหร่นะตอนนี้ ขอเอาตังค์พวกนี้ออกนะเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับตังค์ที่เราฟาร์มในกิจกรรมนะครับผมนะ เราจะมาดูกันด้วยนะครับว่าเราจะได้ตังค์เท่าไหร่เนาะอันนี้ ไม่ต้องทำแบบผมก็ได้เนาะไม่ต้องทำแบบเอาไอ้ไอ้ของโกเลมมาใส่อย่างนี้ก็ได้นะครับผมนะ อันนี้ผมแค่ไปขุดมาใส่เฉยๆนะครับผม ทำแค่ลาวาข้างล่างแล้วก็ทำที่ล้อมแล้วก็ทำให้เราสามารถโจมตีออกข้างนอกได้ก็พอเนาะ เพราะเรือ pirate มันจะบินไม่สูงนะมันจะบินมาในระยะตรงนี้พอดีนะระยะตรงที่ดาบเราตีถึงเนาะประมาณนี้นะครับผม ตอนนี้ก็รอกิจกรรมมานะครับพอเราเรียกไปแล้วเดี๋ยวก็มาเองนะสักครู่ สำหรับใครที่ อยากรู้วิธีหาอะไรสักอย่างหาของหาดาบอะไรแบบนี้ ก็อย่าพึ่งนะครับผมนะสำหรับบางคนที่แบบเออผมทำไม่ได้ก็จะทำเนาะบางคนที่ผมทำไม่ได้ก็จะ รอกันหน่อยนะครับผมนะโอเค ปกติมาเร็วไม่ใช่เหรอโอเคเริ่มมาแล้ว หวังว่าคืนนี้จะไม่มีกิจกรรมอะไรมาเพิ่มเนาะ <laughs> เข้ามาเพิ่มนี่รู้เรื่องเลยนะฮะ <coughs> โอเคมาแล้วนับมาแล้วเรียบร้อยเนาะ อันนี้สำหรับคนที่จะฟาร์มตังนะครับแล้วก็ใครที่จะฟาร์มตังอย่าอย่าไปวางลาวาใช้โดยใช้ผงไอ้นั่นเนาะ ขอกดลุกอันนี้ก่อนให้มันโดนนกที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคอันนี้กดกับดักนะครับผมกดกับดักเพื่อให้แบบโจมตีไอ้พวกนกที่มันเข้ามาตรงนี้เนาะ ถ้าใครที่ยังไม่มีก็ปล่อยไว้ก็ได้นะเพราะนกมันก็ไม่ค่อยอะไรอะไรมากอยู่แล้วเนาะฮะ ถ้าดูไอ้ลูกบอลหนามโกเลมมันพุ่งออกไปข้างนอกด้วยไปโดนพวกตัวข้างนอกด้วย นะครับผมโอเค ในหนึ่ง wave นี่ผมจำไม่ได้นะว่าเรือของ pirate มันจะมากี่ลำเนาะบางทีก็อาจจะมาเร็วที่อาจจะมาช้านะฮะ ขอเรียก summon ก่อนแล้วกัน โอเค summon นี่เรียกมาแต่เขาไม่ได้ใช้มันโจมตีเนาะ แปะแปะ ตีไม่ตีไม่โดนข้างนอก ไม่โดนนะ เออ สรุปมันโดนหรือไม่โดนวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อ อันนี้โดนอยู่ หรือเปล่า น่าจะไม่โดน ถ้าโดนจริงๆนกตัวนี้มันน่าจะตายไปแล้ว แส้น่าจะตีออกไม่ได้เนาะ แส้ระยะมันไม่ ไม่ ไม่ออกข้างนอก ไม่เป็นไรฮะ ใช้กีตาร์ กีตาร์สามารถดีดทะลุบล็อกได้เนาะ ใครที่ยังไม่รู้นะครับผมนะ กีตาร์ของ Empress of Light เนาะ ซึ่งก็ได้มาจาก part ที่แล้วนั่นแหละ แต่ว่าผมไม่ได้เล่นสายเวทไง ผมก็เลย <laughs> เอากีตาร์มาใช้เล่นๆแบบนี้ จริงๆถ้าเรากดตีกีตาร์ เอ่อ ลากกีตาร์มันจะลากได้แค่ระยะแค่นี้นะครับผมนะ คือจะไม่ไกลมากกว่านี้แล้วนะ อาจจะได้แค่นี้เนาะ แต่ใครที่แบบเล่น เอ่อ สายเวทนะให้กดโจมตีตรงนี้แทนนะ ตรงเหลืองๆ เอ่อ ตรงเนี้ย เนี่ย ที่ผมติ๊กบ่อยๆเนี่ย คือเราไม่ต้องไปเล็งนะ มันจะเล็งให้มันโจมตีตรงไหนนะ มันจะเล็งให้ auto เลยนะครับ ก็คือกดแค่ตรงนี้พอ มันก็จะโจมตีไปนะครับ ซึ่งระยะโจมตีจะไกลกว่านะครับผมนะ กว่าที่เราเล็งนะฮะ แต่ก็นะ ผมเสียมานา <laughs> ไปหมดแล้ว เพราะว่าเราไม่ได้เล่นสายอันเวทนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ฟาร์มก็ชิวๆไปนะฮะ โอเค ยังไว้ตัวเมื่อกี้นะ ตัววิญญาณน่าจะเป็นตัวของหัวหน้าโจรสลัดนะฮะ อ่า อันนี้โจมตีได้ไหมเอ่ย น่าจะได้แหละ เราเป็นระยะแค่นี้ อ่า ตีออกไปได้ใช่ไหม อ๋อ แสงก็แค่หลอกตาเลยเนี่ย เรียกว่า นึกว่ามันจะยาวทะลุจะได้ได้แสงมันแค่หลอกตาเราเหรอเนี่ย แย่จัง นะครับ โอเค มา ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เราก็มาดูว่าในหนึ่งครั้งเนี่ยเราจะได้ตังค์เท่าไหร่เนาะ มันก็อาจจะไม่ได้มากเท่ากับการสู้บอสหรอกมั้ง อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเนาะ ตอนนี้เรามีตังค์อยู่ไม่มีเลยสักบาท <laughs> นะครับผมนะ อันนี้จะมาแนะนำการหาตังค์แบบต้นๆเนาะ เพราะว่าแผนที่โจรสลัดก็หาได้ อ่า ตอน ตอนเขา hard mode อยู่แล้วนะ ก็คือไปสู้พวก monster ที่อยู่ทะเลแล้วจะเป็นพวกฉลามหรือว่ากอบบินที่มันเกิดอยู่ทะเลอ่ะ คือมันก็ได้นะครับผม หรือแมงกะพรุนก็ได้เหมือนกันเนาะ แต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะ drop จากพวกฉลามมากกว่า ฉลามกับกอบบินที่อยู่ทะเลนะฮะ โอเคมาแล้วครับ pirate นะครับ เนี่ย pirate ก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะ ไม่สูงเกินไม่ต่ำเกินจะอยู่แค่นี้นะครับผม แล้วก็แค่โจมตี pirate เรือเรือพอนะครับโจมตีไป ถ้าโจมตีไม่ถึงก็ใช้อาวุธชิ้นอื่นโจมตีแทนนะครับผม อุ้ย ออกเรือเลยเว้ย <laughs> ออกเรือเลยเว้ย ออกมาจาก ออกมาจากข้างในเลย <laughs> ก็ถ้าใครที่เล่นสาย melee แล้วไม่ได้ใส่โล่กัน knockback ก็จะประมาณนี้ฮะ ก็จะโดนถีบออกจากเรือ ก็จะโดนถีบออกมาจากข้างใน ใช้กีตาร์ดีเลยแล้วกัน พังพอดี โอเค แล้วเราก็กลับเข้าไปข้างในเหมือนเดิม แต่จะกลับยังไง อันนี้ อันนี้คืออีก อันนี้คืออีกอย่างหนึ่ง <laughs> จะกลับเข้าไปยังไง อันนี้คืออีกอย่างหนึ่ง แต่มันกลับได้แหละ เรากลับได้อยู่แล้วนะครับ ใช้ Root of Discord นะครับ เข้าไป เออ เดี๋ยวขอใช้เป็นไอเทมฟาร์มอันนี้ อันนี้ด้วยนะครับผม นี่ใครที่เล่นฟาร์มเนาะ ก็ใส่นี้ไปเลยนะครับผม อ่า ใส่นี้เข้าไปเลย มันจะผลิตสปอร์ออกมาเนาะ ถ้ามีศัตรูเข้ามาใกล้มันก็จะพุ่งไปโจมตีนั่นเองนะ แล้วก็ขอใส่เป็นโล่กัน knockback นะ เพื่อป้องกันการกระเด็นออกนอก <laughs> อันนี้นะครับผม ออกนอกอันนี้นะครับ <laughs> เมื่อกี้ก็เห็นนะนะว่าโดนกระเด็นออกไปนะ ไม่รู้ว่าเมื่อกี้ pirate ตายมัน drop หรือเปล่าเนาะเรือ Flying Dutchman เมื่อกี้มันพังนะ ไม่รู้ว่ามัน drop หรือเปล่า แต่แน่ๆคือ drop relic มาแล้วนะครับหนึ่งอัน โอเค แต่อีเวนต์น่าจะจบก่อนเนาะ โอเค อีเวนต์จบเรียบร้อยปิดสวิตช์ได้นะฮะ เมื่อกี้เราเผลอไปฆ่าก็ได้มาห้าสิบสี่ silver กับกับ copper กับอีกกับอีกกี่ copper กับอีกยี่สิบสาม copper เนาะ ตอนนี้เป็นเจ็ดสิบเจ็ดแล้วเนื่องจากเราสู้นกตายนะครับผม โอเค พอเรามาดูกันเลยว่าว่าได้อะไรบ้างนะครับ ก็ไม่ drop เนาะ relic drop relic มาให้แทน แต่ไม่ drop ไอที่ขี่นะไม่เป็นไรฮะ มาเก็บตังค์ครับ อือเก็บอือเก็บเก็บเก็บตัวเราเนี่ยเก็บ โอเค ได้ตังค์มาแล้วนะครับ ไปดูกันเลยว่าเราได้ตังค์มาเท่าไหร่นะฮะ <coughs> ตอนที่ได้มาก็คือเก้าสิบโกนะครับผมนะเฮ้ยถือว่าใช้ได้นะสำหรับกิจกรรม pirate ตอนหนึ่งครั้งนี้ ได้มาเก้าสิบโกเลยนะ ถือว่าเยอะนะ <laughs> แล้วก็รู้สึกว่าจะได้ไอ้นี่มาด้วยเป็น item เอาไว้เก็บเงินมั้ง เอาไว้เก็บเดี๋ยวระยะไกลมั้ง อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าคุ้มนะ ได้ตังค์มาเก้าสิบโกนะ ถือว่า ดูว่าได้เยอะดีนะ เออสำหรับใครที่จะฟาร์มเนาะนะครับ โอเค นั่นมาเรียกรอบที่สองกันหน่อยไหม <coughs> อยากรู้เหมือนกันว่ารอบสองจะได้ตังค์อีกเท่าไหร่ โดยตังค์เก้าสิบโกนี้เราจะขอ เราจะขอแบ่งออกมาได้ไหม ถ้าแบ่งออกมาไว้ตรงนี้มันจะได้ไหม ไม่น่าจะได้นะ งั้นเอาเก็บไว้ในไอ้นี้แล้วกันนะครับผม โอเค เก็บเข้าไปเลยนะครับ copper เก็บเข้าไป ตอนนี้ผมมีตังค์สิบสองแพลตินัมนะครับผมนะ <coughs> เมื่อกี้มาได้เราได้มาเก้าสิบโกนะคราวนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะได้อีกเราจะได้กี่บาทนะ เพราะบางทีมันก็ได้ไม่เท่ากันนะจากจากตาแรกเนาะ จะเป็นการเปรียบเทียบเลยนะครับว่า Pirate เนี่ยเออมันได้ตังค์เยอะเนาะในหนึ่งกิจกรรมนะในหนึ่งอีเวนต์ก็จะได้ตังค์เยอะนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนนะครับผมจะเข้าสู่ช่วงตีหนึ่งตีสองแล้วเนาะไม่ใช่เวลากินนะเวลาในเกม ของที่ได้มานำไปขายได้เนาะ relic นี่น่าจะขายได้อยู่เหมือนกันเนาะขายได้อยู่แหละแต่ว่าที่ขายได้ราคานี้น่าจะไม่รู้ว่ากี่โก <laughs> นะครับผม มันมีมอนมาข้างล่างโอเค pirate บุกมาแล้ว เปิดสวิตช์ได้เราเปิดแล้วเราปิดเมื่อกี้โอเค <coughs> อยากจะซูมให้มากกว่านี้นะซูมได้แค่นี้อืมก็ต้องรออีเวนต์จบอีกรอบนึงนะครับผมมาก็จะมาดูกันว่าคราวนี้จะได้กี่บาทเนาะแล้วก็รอดูเรือ Flying Dutchman ด้วยว่ามันจะมากี่ลำเพราะตามเมื่อกี้มาแค่ลำเดียวใช่ไหมล่ะตอนนี้น่าจะมาเยอะนะ <laughs> อยากให้มาเยอะๆนะกิจกรรมมันจบเร็วไปอะไรแบบนี้ว่าเราเปิดฟาร์มแบบนี้เข้าไปเรื่อยๆถ้าเรายืน เอ เอฟ เค เนี่ยมันจบเร็วมากฟาร์มนี้สามารถฟาร์มฟาร์มแบบนี้สามารถฟาร์มพวก monster ระดับเล็กๆได้แต่จะฟาร์มพวกมอนที่เป็นแบบ mini boss ไม่ค่อยได้เพราะมันทะลุบล็อกไงมันไม่แบบเดินอยู่ข้างล่างเหมือนไอ้พวกนี้ไงนะครับผมแต่ก็เป็นพวก ยู เอฟ โอ นี่ได้อยู่แต่ว่าบอสมันจะมานี่แหละประเด็นก็คือบอส ประเด็นก็คือบอสนะฮะถ้า ยู เอฟ โอ นี่เราพอสู้ได้อยู่นะ แต่ประเด็นก็คือมันจะเป็นบอส บอสมันจะมานี่แหละ ถ้า ยู เอฟ โอ พวกเล็กๆอะเราสู้ได้อยู่ แต่ตัวใหญ่เราสู้ไม่ไหวแค่เจอแบบตัวใหญ่มันมาบ่อยๆอะไรแบบนี้เนาะ โอเคตอนนี้ฟาร์มเราก็รู้สึกว่าจะ easy มาก เราก็แค่ยืนอยู่เฉยๆอย่างนี้ ใครมีการประยุกต์ออกแบบฟาร์มยังไงก็สามารถ อ่า คอมเมนต์บอกกันได้เนาะว่าแบบไหนมันดี เออ เออ ดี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  ผีโจรสลัดเข้ามากวนถึงข้างในเลย เอ๊ะ ดาบ ดาบ นั่นดาบใช่ไหม โอเค นั่นดาบนะ เห็น เห็นลางๆก็รู้ว่าดาบ เมื่อกี้ผมกินยาบัฟเข้าไปหรือเปล่า ไม่ได้กินเนาะ มัน มันไม่มีอยู่แล้ว <laughs> หืม ข้อความเตือนอะไร ช่างมัน ฮุกมาแล้วครับผมนะ โจรสลัดที่ยิงปืนกลใส่เรานี่แค่ไม่กี่นัดแล้วก็ตัวแตกได้ เราใช้เหรียญเก็บตังค์ได้ไหม อันนี้มันน่าจะเป็นไอเทมที่ช่วยเก็บตังค์ใช่ไหม อันนี้ไม่แน่ใจจำไม่ได้เหมือนกัน ถ้าลองใส่ดูน่าจะรู้ โอเคจริงด้วย เหรียญดูดเงินนั่นเอง เอ้ยแหวนดูดเงิน ตอนนี้ได้มาโกหนึ่ง ไม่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 ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่ เราจะเก็บทีหลัง จะเก็บทีเดียวทีหลังรวดเดียวไปเลย ตอนนี้เราได้ตังมาสี่โกแล้วนี่ฮะ ก็ <laughs> เผื่อเผื่อเก็บมา แต่ไม่เป็นไร มันนับรวมกันได้อยู่แล้ว เพราะมันเป็นเงินของพวก pirate อยู่แล้วเนาะ รู้สึกว่าหลังจากพวก pirate มาเนี่ยจะไม่มีตัวอื่นมานะครับผม จะไม่มีพวกแบบ monster ชนิดอื่นมาให้เห็นเลยฮะ เดี๋ยวเพราะมันเช้า ก็ไม่ยังไม่เช้านี่ ก็เพิ่งจะตีสาม มีฟาร์มไปแล้ว หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ pirate ก็ยังไม่มาเนาะ ไอเรือยังไม่มาเนาะ บางทีจะไม่ขยับเลยเหรอ โอ๊ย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  วิญญาณเข้ามาอีกแล้ว เผลอไปไม่ได้เลยเนี่ย พุ่งเข้ามาตีตลอด รู้สึกว่าคราวนี้เรือจะไม่มานะ เพราะว่ามันเงียบมากเลย อ้าวมาเฉย เพิ่งวันเพิ่งนิทานเมื่อกี้ อ่า คราวนี้อยู่ข้างบนเหรอ ได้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 เดี๋ยวออกไปสู้ก็ได้ <laughs> จิตตาลงข้างล่างหมดเลย โอเค ตีอย่างนี้ก็ได้นะ โอเค drop ไหม ไม่ drop อีกแล้วนะ drop relic อีกแล้วนะครับผม ไม่ drop ไอ้ ไม่ drop ที่ขี่อีกแล้วเนาะ บางทีนะในหนึ่งอีเวนต์จะมาสองลำสามลำเลยเนาะ ไม่ใช่มันนั่นบางทีนะ แต่บาง แต่บางทีก็ไม่มาเลย ไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่าอีเวนต์นี้มันมายากเหลือเกินไอ้เรือโจรสลัดเนี่ย แต่ถ้ามามันก็จะมาประมาณนั้นเนาะ ความสูงก็จะอยู่ประมาณนั้น ไม่สูงมากกว่านี้แล้ว ถ้าสูงมากกว่านี้แสดงว่าฟาร์มต่ำ <laughs> ฟาร์มของเรามันต่ำเกินไปฮะ อ้าว เฮ้ย คราวนี้มาสองลำวะ มีชัยอยู่ นะครับมันบินก็จะบินมาชนแล้วมันก็จะไม่ขยับไปไหนไม่ได้เนาะ มันก็จะยิงกระสุนข้ามหัวเราไป เฮ้ยโจรสลัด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 ตีโจรสลัดไปเลยแล้วกันอ่าไฟเลตจบเรียบร้อยเนาะปรับพัง <laughs> ไม่ drop เลยเหรอ ใจร้ายนะเนี่ยโอเคปิดระบบครับปึ๊บอ่า แล้วเราก็รอให้น้ำหมดเนาะเราคงไม่ลงไปเสี่ยงกับน้ำหรอก โอเคเปลี่ยน item เป็นรองเท้าเหมือนเดิมเพราะว่าเราเรียบร้อยแล้ว เป็นกลับเป็นไอ้นี่โอเค เพื่อป้องกัน มาดูกันว่าเราได้อะไรบ้าง สิ่ง <coughs> ที่ได้มาก็คือ กรอบฉากหลังกรอบรูป อืม relic สามอันเพราะว่ามาสามตัว หนึ่งในหนึ่งรอบเอ๊ะอันนี้เป็น อ๋อที่สวมใส่แบบเก็บตังค์ หรือโอ้แหลกเลยหลอกเลยหลอกเลย โอเคครับผมก็สิ่งที่ได้มาก็จะเป็นเงินจำนวนหนึ่งแพลทินัม ว้าว ได้เยอะนะ <coughs> ได้เยอะเหมือนกันนะ แล้วก็ได้เป็นดาบโจรสลัดมาเจ็ดสิบสอง melee damage ไม่ตีออกเนาะ ก็ดี นี่ก็เกิดว่าฟาร์มโจรสลัดนี้ได้ถือว่าได้ตังค์เยอะนะครับได้ได้ตังค์เยอะอยู่นะ เออเราเราโจรสลัดไม่ได้หายากได้หาง่ายมากแล้วมีโอกาสได้ที่ขี่ด้วยเนี่ยถ้าใครเข้า hard mode ต้นเกมเนี่ยหาโจรสลัดมาฟาร์มเนี่ยมีโอกาสได้เรือไฟอิดัสแมนลำนี้ด้วยนะ นะครับผมนะ โอเคนะครับผมก็สำหรับการฟาร์มตังของเราในวันนี้เนาะก็มาบอกกันแค่นี้สำหรับการฟาร์มตังต้นเกมง่ายๆแบบไม่ต้องแบบไปตีบอสให้เหนื่อยเปล่านะครับไม่ต้องไปหาบอสที่เหนื่อยเปล่าเนาะ ใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับผมสำหรับใครที่จะฟาร์มเนาะสร้างประมาณนี้เลยเดี๋ยวปรับอันนี้ก่อนเปิดเอ่อ เปิดอันนี้ มาที่ตรงนี้ เห็นนี้วะ อ๋อนี่เนาะโอเค หลุมนี่มีขนาดความลึกอยู่ที่เออเท่าไหร่เอ่ย ขอเช็คแป๊บหนึ่ง อ่ะ ใครเช็คได้ <laughs> มองไม่เห็นนะบางบางตาเหลือเกิน เจ็ด คูณเก้านะครับก็คือความสูงนี่จะอยู่ที่เจ็ดใช่ไหม ถ้าถ้าเข้ามาจากความสูงนี่คือเจ็ดบล็อกใช่ไหม เจ็ดเจ็ดคูณแปดเดี๋ยวแป๊บนึง ผมไม่เห็นเมาส์ตัวเองอะ เมาส์เมาส์ผมไม่เห็นเมาส์ตัวเองอะให้ตายเถอะ โอเคประมาณเจ็ดต่อสิบบล็อกมั้ง ถ้าใครจะเห็นก็ดูนะครับผมนะ ก็คือไอ้ไอ้ที่ผมยืนตอนนี้คือผมห่างเจ็ดบล็อกนะไม่ใช่ว่าความสูงนะความสูงมันอยู่ประมาณ สิบ สิบถึงสิบเอ็ดบล็อกนี่แหละเอ้ยโอเคได้ละความสูงคือสิบบล็อกนะครับผมนะ โอเคความสูงสิบบล็อกแต่โอเคมา แล้วเราวัดที่จากตรงฟาร์มของเราอยู่กัน ตรงนี้วัดจากตรงนี้อันแรกเลยไหม วัดไม่ได้เหรอโอเค ประมาณสิบหก สิบหกสิบ เจ็ดป่ะ ประมาณสิบหกบล็อกเนาะความสูงสิบหกบล็อกเนาะวัดจากตรงฟาร์มวัดจากตรงปลายฟาร์มของผมเลยคือตรงตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้สิบบล็อก สิบบล็อกเหรอ ไม่ต้องตรงที่เรายืนอยู่สิ ตรงที่เราตรงที่เรายืนอยู่สูงขึ้นไปเลย สูงขึ้นกว่านี้อีกไม่ได้ <laughs> มองไม่เห็นอีกแล้วอะ แล้วราวสิบสิบ สิบเท่าไหร่วะ ไม่ได้ยี่สิบ มองไม่เห็นนะฮะแย่จังเลย ใครที่มองเห็นก็ดูดูเอานะครับผมประมาณกดติ๊กนิ่งๆดิ ประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้าเนาะความสูงประมาณยี่สิบห้ามาจากตรงพื้นจากตรงพื้นอ่าที่ห่างที่ห่างลงสิบบล็อกเนาะ ที่ห่างลงสิบบล็อกสิบบล็อกนี่ขึ้นไปนะครับผมนะสิบบล็อกแล้วก็นับขึ้นไปอ๋อ ยี่สิบห้าประมาณยี่สิบห้าหรือยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดประมาณนี้เนาะ เพราะว่า <laughs> มันผมมองไม่เห็นไงคือผมวัดระยะวัดระยะความสูงได้นะแต่ผมมองไม่เห็นมากกว่านี้ไงเพราะมุมมองผมปรับได้แค่นี้เนาะ นะครับผมแล้วผมอันนี้เวลาผมติ๊กนิ้วมันบังได้ผมเลยมองไม่เห็นนะก็ความสูงประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่จะทำฟาร์มเออประมาณนี้เนาะฮะ แล้วก็ลาวาตรงข้างล่างเนี่ยทางเดียวพอนะไม่ต้องเอาเยอะนะครับผมนะ ใช้วิธีนี้ได้ด้วยเหรอ ไหนขอขอใช้วิธีนี้ดูบ้างดิ ขึ้นไม่ได้เป่าได้แค่เนี้ย <laughs> โอเคครับผมใครที่จะไปทำก็สามารถเอาไปได้เนาะอ่าอันนี้ไม่ได้ห่วงนะไม่ได้ห่วงเรื่องลิขสิทธิ์ไม่ได้เกี่ยวเรื่องลิขสิทธิ์ด้วยนะครับผมนะใครใครจะทำก็ทำได้นะวิธีนี้นะครับก็ สิบบล็อก ลึกสิบบล็อกนะฮะ ขึ้นไปเอ่อจากขึ้นไปจากตรงนี้ก็ ถึงตรงนี้ก็ตรงนี้มันใช้แปดสิบ เอ็ด เฮ้ยไม่ใช่ดิ นั่นมันความกว้าง น่าจะตรงนี้สิบเจ็ดแล้ว สิบแปดสิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ประมาณยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเนาะ ทำยี่สิบห้าบล็อกหรือยี่สิบหกไปเลยนะ <laughs> เพราะผมก็ไม่ได้ใจสำหรับตรงนี้เหมือนกันเพราะว่ามันวัดยากไงนะไอ้นี่มันวัดยากนะไอ้เมาส์เนี่ย <laughs> นะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะก็มาเป็นประมาณเหมือน เหมือนการแนะนำการฟาร์มตังในช่วงคนที่ยังไม่มีตังใช้เนาะ นะครับผมใช้ <coughs> ไพเรตมาฟาร์มได้นะครับผมสำหรับใครที่จะฟาร์มนะฮะ สามารถใช้ไพเรตในการฟาร์มตังได้นะสำหรับคนที่จะฟาร์มนะโอเคครับผม หรือใครมีวิธีฟาร์มอื่นที่ได้อ่าแบบอันนั้นดีกว่าอะไรแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวกันไปก่อนละกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้ bye ครับผมอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับผมและที่สำคัญเลยอย่าลืมกดลูกกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่จากช่องของเรานั่นเองนะครับผมขอบคุณที่รับชมสำหรับวันนี้ก็ bye ครับผม